นะคิดถึงบุญที่ท่านได้ มาสนับสนุนพวกเรา ช่วยกัน แล้วก็ ช่วยกันได้ มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความดีด้วยความเมตตา พี่น้องญาติธรรมอยากจะมา หาเรา แต่ก็มาไม่ได้เพราะไกล เมื่อกี้นี้ก็โทรมาจากอำเภอคงจังหวัดโคราช บอกว่าได้ฟังธรรมอาจารย์ อยากจะมาแต่ก็ยังมาไม่ได้ มีรถไฟขี่ถึงไหมบอกโอ้เขาขี่รถไฟนะ อยู่โคราชอยู่โคราชก็ขี่รถบัสนี่มาแล้วว่า รถไฟก็คงจะมาจากมาถึงขอนแก่นนี่แหละท่านนะ มาถึงบขส.ก็ขี่รถขอนแก่นหนองบัวลำพูมาถึงปากทาง บ้านทรัพย์เจริญแล้วก็ค่อยโทรมานะว่า เนี่ยพี่น้องญาติธรรม ที่มีศรัทธา อยากจะมา มาแล้วก็อยากจะได้ ปฏิบัติธรรมอยากจะได้ ศึกษาธรรมอยากได้เรียนรู้เหมือนโยมแม่ทั้งหลายที่มา มาแล้วก็อยากให้ได้ความสุข อยากให้ได้ประทับใจ อยากให้ได้ภูมิใจอยากได้มาอีก โมเมนต์มาแล้วโอ้ยกูคิดกูหลับ อาจารย์ประเทศม้วนม้วนบัดซุ่มเมซี่แล้วมันบ่ดี ซุ่มแม่ขาวมันบ่ดีซุ่มอยู่นี่ มันเป็นกูเอียมกูเบียมันหลาย กูว่ามันสิมา อันนี้ว่าไว้เสียได้นี่พูดไว้บ่มีดอกเนาะ นะ โยมแม่มาแต่หนองบัวแดงโยมแม่มาแต่หนองร้อยเอ็ด เลยนะผู้ใดมาส่งของอยู่มันเคยดีอยู่บ่ ใครมาส่งของ อาจารย์ไต่รถมาส่งของบ่ ไอ้นั่นพวกเราจะต้อง ให้ ทำยังไงถึงเราจะเป็น ผู้ที่มี ความดีให้คนประทับใจเรา นะ ว่าอาตมาประกาศไปแล้วเลยยินดีต้อนรับทุกคนที่มาจากที่ทั้งสี่ เดี๋ยวแม่ครูอยู่สุรินทร์เนี่ยประทับใจมาก ติดตามมาฟังปีกว่าแล้วเกษียณอายุ69 ปี ได้ฟังมามากแต่ประทับใจมากที่สุดก็คือยินดีต้อนรับผู้มาจากทิศทั้งสี่ มีความรู้สึกว่าอบอุ่นมีความรู้สึกว่า อยากจะมา แต่มาแล้วจะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราที่อยู่ตรงนี้แหละ หนางิ้วนาคือยักษ์สดน้ำหอนอยู่บ่ ไม่สิเคยเห็นยักษ์สดน้ำหอนอยู่บ่ แห้งผู้ให้แต่ใดก็แห้งสดน้ำร้อนกับเบ้ปากไปมัน <laughs> นั่นแหละ อย่าให้เป็นอย่างนั้น อันใดก็โยมแม่ บ่ไม่ซี่ว่าน้องบัวแดงที่ตามเมฆอยู่ สาธุ อยากให้พวกเราได้เป็น กัลยาณมิตรด้วยกัน เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าอาตมาไม่ สามารถควบคุมได้ก็ พังเร็วขนาด เพราะว่าคนจะมามากแล้วก็มีทั้ง เสียงตอบรับดีแล้วก็เสียงตอบรับไม่ดี เบอร์โทรก็ขึ้นโชว์อยู่ YouTube 0847912860 อาจารย์ยุทธไกร จันทสุวรรณโนวัดดอนกู ตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น อาจารย์อภินันท์อภินันโท วัดดอนกู วันดีคืนดีโทรมาหาอาจารย์ อาจารย์ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมปากเบี้ยวทำไมตาเหลือก ทำไมเน็ตมันล่มเหรือแบบว่าเอาอาตมาไม่ได้เทศน์ดอกอาจารย์ไต่ท่านเทศน์ดอกอยู่วัดนั่นนะพระอยู่วัดนะว่า <laughs> เขาว่าอาจารย์ไต่เป็นอาตมาได้แล้วนี่ไม่ออกผู้ลงคนตาบดี เคยฟังอยู่ประจำวันอาจารย์ไต่มาเทศน์อาตมาไปกินในมนต์เขาจะบ่เข้าใจ มันจะเป็นอย่างนั้นก็มีผู้เฒ่าเข้าแก่ฟังเข้าใจว่าเน็ตมันล่ม เน็ตบ่ดี นะ ดังนั้นพวกเราจะต้อง ให้ได้มันได้ ทำความเข้าใจในธรรมที่จะมากล่าวทุกวัน มีไหมพวกเราคิดไม่ดีต่อกันนั่งอยู่ตรงนี้ มีไหมพูดไม่ดีต่อกันทำไม่ดีต่อกัน หน้าที่ของเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปพูดไม่ดีคิดไม่ดีกับใครหน้าที่เราคือมาปฏิบัติธรรม ครูบาอาจารย์บอกยังไงฟังแล้วได้ เข้าใจไหม นะท่านบอกไม่ให้คิด ร้ายพูดร้ายกับใคร ไม่ให้ซิกงิกใส่กัน <laughs> นะ ไม่ให้มีอะไรต่อกัน ต้องจำไว้นะไม่ออกต้องจำไว้ อาตมาจะขนาบแล้วขนาบอีก ไม่มีหยุด ถ้าผู้ใดเห็นมีมรรคผลเป็นแก่นสารจะทนอยู่ได้ เพราะถ้าไม่ขนาบ ก็จะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร <coughs> กิเลสมันบริยานหัวโลนหัวดำเด้ บริยานแม่ขาวบริยานพระ มันกลัวคนจริงคนตั้งสติ พวกเราจะต้อง ให้มีสติ <coughs> อย่าคิดไม่ดีต่อกัน เรามีหน้าที่มาปฏิบัติธรรมไม่มีหน้าที่มาหาจ้องจับผิดคนอื่น อันนี้จำไว้ด้วย นะ ต่างคนต่างมาไม่ใช่พ่อใช่แม่ไม่ใช่พี่ใช่น้องกัน อย่าไปสอดรู้สอดเห็นของคนอื่น ให้พวกเราได้ ว่าเรามาเขาก็มาให้คิดว่าโอ้ยเป็นเพื่อนญาติธรรม ให้คิดนะว่าสิ่งไหนมันเป็นประโยชน์เป็นดีนะ เขามีส่วนเลวช่างหัวเขาจงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเอ๋ย <coughs> ฝึกให้ดีเคยแต่ดีมีคุณจริง เราคิดนี่นะคนเนี่ยมันอย่างนี้มันก็ต้องดีกว่าหมา หมามันยังไม่เคยสวดมนต์ไม่เคยนั่งสมาธิสักทีเรายังรักมันนะ ขนาดมันไล่แมวมันกัดแมวเขาก็ยังหักมันยังให้ไข่เขามัน คนมันยังดีกว่าหมา <coughs> ยังมี สวดมนต์ไหว้พระยังเป็นคนด้วย กิเลสตัณหามันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาแก้ไข ดังนั้นพวกเราจะต้อง อย่าได้ไปว่ากัน ส่วนตัวเนี่ยใครจะทำไม่ทำอย่าได้ไปบังคับกัน การปฏิบัติธรรมไม่ใช่บังคับกัน เป็นการสมัครใจ บางคนอยากจะไปนั่งโน่นอยู่ที่อาตมาอนุญาตให้ บางทีไม่อยากคุกคีไม่อยาก ปฏิบัติคนเดียว นะส่วนตัวแต่ส่วนรวมเรามาร่วมกัน เช้าเย็นไม่เก็บไม่ไข้อยากส่วนตัวเนี่ยอยากจะทำยังไงไม่ก็ได้หรืออยากจะเป็นหมู่ก็ได้แต่อย่าไปบังคับกัน แม้แต่มาเวลาเดินจงกรมก็บอกว่าใครจะนั่งก็นั่งเด้อใครจะเดินก็เดินไม่ได้บังคับเผื่อบางทีมันชอบไม่เหมือนกัน เราจะต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าจะต้อง อาจารย์ย่างเราต้องย่างมาแม้บางทีเขานั่งสมาธิอาจจะได้สงบ อาจจะได้อารมณ์ที่ดีนั่นนะให้ต้องให้เข้าใจตรงนี้ นะ แล้วก็พวกเราจะ ให้ได้ไปว่ากัน มีหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ชำระใจมาตรวจสอบดูใจตนเอง นะ ถ้าใคร ไม่ดีไม่งาม รู้ว่า ลับหลังอาจารย์เป็นอย่างนี้ต่อหน้าเป็นอย่างนี้ โทรมาบอก 0847912860 เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปจัดการ <laughs> นะ ไม่ออก แต่แน่พวกเราจะต้องตื่นตัวว่า เพราะว่าอาตมาบอก แล้วพวกเราจะต้องมา ตรวจสอบซึ่งกันและกัน นะ คุณสมบัติพอไหมที่จะเป็นนายก <laughs> จะต้องมาตรวจสอบซึ่งกันและกัน พวกเราจะต้องมาดูใจอย่าไปดูคนอื่นดูตัวเรานี่ดีขนาดไหนเนี่ยเบิดไปกิเลสนี่ โกรธโลภหลงหมดหรือยัง ความยึดมั่นถือมั่นหมดหรือยังเนี่ยถามตนเองเนี่ยที่จะไป คอยที่จะไปดูตนคนอื่น มันต้องมาดูตนเองนี่มันต้องมาดูเนี่ย นะสวดมนต์ไหว้พระ แต่ชอบนินทาคนอื่นมันไม่ดีเด้ นั่งสมาธินะชอบคิดไม่ดีกับคนอื่นมันไม่ใช่อ่ะ นะ มาอยู่วัด แต่ว่าใจไม่อยู่วัด มันไม่ใช่นะมันใจเป็นไม่ต้องมีคุณธรรม พวกเราจะต้องเป็นอย่างนั้นอาตมาเป็นห่วง หวังดีปรารถนาดีกับพี่น้องญาติธรรม ผู้อยู่ประจำ ผู้มาใหม่ท่านผู้มาใหม่เนี่ยอาตมาเป็นห่วงผู้อยู่ประจำ ที่ กับผู้มาใหม่ไม่ดี นะที่จะคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี หน้าที่เราจะอยู่ใหม่อยู่เก่าก็ให้ทำตัวเป็นใหม่เสมอ เราคิดว่าเรามาอาศัย พระศาสนาอาศัยครูบาอาจารย์ นะเราอาศัยซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าอาตมา จะไม่อาศัยญาติโยมนะอาตมาก็อาศัยญาติโยม ไม่ใช่ว่าอาตมากิ่งนี่อาศัยครูบาอาจารย์พระสงฆ์ด้วยกัน อาศัยญาติโยม พึ่งซึ่งกันและกัน เราเคารพเราเห็นความดี ไม่ใช่ว่าจะเก่งคนเดียวพวกเราจะต้องไปด้วยกันจะต้องรู้ว่า คนเรามันมีดีไม่เหมือนกัน คนหนึ่งอาจจะชอบ ล้างจานคนหนึ่งอาจจะชอบทำอาหารคนหนึ่งอาจจะชอบทำความสะอาด คนหนึ่งอาจจะชอบปัดกวาดคนหนึ่งอาจจะชอบช่วยเหลืออะไรตามช่วย แต่เราอย่าไป บังคับอย่างนั้นอย่างนี้ต่างคนต่างทำบอกกันพูดกันด้วยความเมตตา คือมาดูใจของเราว่าให้มันละ เราละได้หรือยัง กิเลส โกรธโลภหลงลดลงหรือยัง เรามีสติเราลึกจำคำของครูบาอาจารย์ได้หรือยัง นำมาปฏิบัติได้หรือยัง แต่คนไหนที่หาเรื่อง ชอบพูดชอบว่าคนอื่น บอกอาตมา มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่มาวัดจะมาหาว่าคนอื่น หน้าที่ของเรามาปฏิบัติธรรมที่จะทำใจของเรา ให้ได้บรรลุธรรม เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ใครไม่ดีไม่งามก็โทรมาบอก 0847912860 นะพูดส่วนตัว ขอโอกาสนมัสการ พระอาจารย์เจ้าค่ะ แม่ชีคนนี้พูดไม่ดีกับดิฉัน <laughs> คนนี้ หน้าตาทำท่าอยู่หน้าอาจารย์ดีดี แต่พอเข้าไปที่พักเรานางยักษ์ ยักษ์ซดน้ำห่อน ยิงเขียวใส่เบิด โมแมนดอกเนาะนี่บอกไว้ซื้อดอกแม่นว่าเมซี่ทองสุขเนาะ เมซี่นุตัน พูดไว้ได้อย่าได้ให้เป็นนั้น เดี๋ยวจะส่งไป แดน ทะลุเตา <laughs> เกาะทะลุเตา ใช่ไหมดูหนังเกาะเต่า ก็ส่งแดนนักโทษไปอยู่เกาะ นักโทษในที่ร้ายแรง เดี๋ยวจะไปส่งอยู่ใต้สีขาสักอาทิตย์ <laughs> ไปให้แม่นวลไม่ยินมวลฝึกให้ <laughs> เดี๋ยวไม่ยินนวลเนี่ยเราคูไปหมดเลยผู้ใดไม่อยู่หัน <laughs> เองพูดหยอกเฉยๆดอกใครก็ดีนั้นพวกเราจะต้องเป็นอย่างนั้นนี้ อย่าให้ได้มีอะไร ให้มีสติ ไม่จำเป็นจะคุยกัน ถ้าคุยกันมันจะเสียแล้วคุยนานๆไปก็ว่าพื้นผู้นั้นผู้นี้ บอกว่าอาตมาไม่ชอบคนนินทาคนอื่น ถ้าจะพูดแต่เรื่องดีๆกับคนอื่น บ่งบอกว่าจิตไม่ดีถ้าพูดเรื่องคนอื่นไม่ดีจิตของเรานั่นแหละไม่ดี ชอบเรื่องคนอื่นไม่ดี แต่คนที่จิตดีเนี่ยจะชอบพูดแต่เรื่องคนดีๆสรรเสริญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คนดี อย่าลืมว่าถ้าเราเป็นคนดีจะไม่ติใคร ถึงเขาจะชั่วก็ไม่ติ เพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจมีแต่เมตตาสงสาร เราอยากจะบรรลุธรรมจะต้องให้มีจิตที่มันสว่าง ไม่มีอคติ มีแต่สติ อคตินี่ไม่มีละ มีแต่ความรู้สึกว่า เราเนี่ยจะต้องมีจิตที่เปิด จิตที่ไม่มีอคติกับใครแม้แต่นิดเดียว ชังใครคนเดียวก็บรรลุธรรมไม่ได้พวกแก้วจำไว้เลยนะ จิตถ้ามันอิจฉาใครชังใครคนเดียวก็ไม่รู้ธรรมไม่ได้ แม้คนนั้นเขาจะเป็นคนเลวก็ตามแต่เราจะไปอาฆาตไป เกลียดเขาก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่คนมีธรรมไม่ใช่คนเป็นผู้มีธรรม เห็นไหมพระพุทธเจ้า พระเทวทัตจะฆ่าท่านขนาดไหนท่านก็ยังไม่เคยเกลียดเลย ท่านในเมตตาสงสารนับภาษาอะไรเราไม่ถึงการฆ่ากัน จองล้างจองผลานรอบปลงพระชนแต่พระองค์ไม่เคยโกรธไม่เคยอาฆาตเลย มีแต่เมตตาสงสาร พวกเราจะต้องทำจิตให้เป็นอย่างนั้น อย่าได้ทำจิต ไม่ดี กับคนอื่นให้ดูจิตของเราให้ดีๆเพราะอาตมาต้องการให้พวกเราเข้าใจธรรมะเข้าถึงธรรมะ และพวกเราจะอยู่กันอย่างมีความสุข ไม่คุยไม่อะไรกันมากมายพวกเราพยายามที่จะไม่พูดน้อยๆไม่ใช่ว่าไม่ให้พูดแต่ว่าพูดน้อยๆให้สงบไม่มาก อยู่โรงครัวโรงนอนโรงศาลาให้เหมือนศาลา แม้นอยู่โรงนอนก็ศาลาให้เงียบสงบต่างคนต่างให้โอกาสให้เมตตาผิดพลาดนิดหน่อยให้เมตตาให้อภัย แล้วก็ให้ระลึกถึงคำสอนครูบาอาจารย์ ว่าท่านบอกท่านกล่าวยังไงใครเผลอสติก็คุยก็บอกนี่เอาอาจารย์เลยเป็นตัวบอก อาจารย์พระบอกยังสี่เด้เจ้าลืมหรอบอก ถ้ายังบ่ฟังแล้ว 0847912860 โทรมา ถ้ายังว่ายังลืมยังต้องเตือนสติกันถ้าคนในเผลอ อย่างนั้นไม่ได้โยมพ่อโยมแม่อาตมาไม่อยากให้เห็นว่า ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมแล้วผิดกันทะเลาะกัน ไม่ว่าญาติโยมจะมาจังหันก็ตาม จะมาหา เบาผืนมาหาจ่องจับผิดแม่ขาวเพิ่นผู้นี้บ่ได้ มันขาดทุนธรรมวัฏเรามาหาเรื่องผู้อื่นมาหาเบาผืนผู้อื่นมาหาจับผิดคนอื่นบุญมันจะไม่เกิด พวกเราจะต้องมาว่าเรามาวัดใจวัดคุณธรรม วัดศรัทธาวัดศีลวัดจาคะวัดปัญญาของเรา เราทำ เข้าถึงธรรมได้มากน้อยเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นของกลางเป็นสาธารณะ อาตมายินดีต้อนรับพี่น้องมาจากที่ทั้งสี่ อยากให้ได้มาปฏิบัติอยากให้นั่งสมาธิเดินจงกรม ปฏิบัติส่วนตัว ใครจะทำยังไงก็ เป็นเรื่องของคนนั้นอาตมาไม่ได้ว่าส่วนรวมเราก็มาไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจ็บไข้ก็ดูแลกัน คนเรามันไม่เหมือนกัน โรคภัยไข้เจ็บมันไม่เหมือนกันเราต้องรู้จัก เข้าใจด้วยแต่เราพยายามที่จะไม่คุย ไม่พูดอะไรที่ไม่ดีกับใครพยายามที่จะดูตนเองอย่างเดียว ให้คิดถึงว่าวันหนึ่งเราจะตายจากกัน คิดถึงว่าเราจะตายจากกัน เอาความดีเอาความรู้สึกที่ดีต่อกันไม่ดีหรืออย่างเงี้ย วันหนึ่ง นั่งอยู่ตรงนี้เราก็จะไป เหมือนกันไปทางเดียวกัน อาตมาด้วยพระสงฆ์ด้วย แต่สิ่งที่เราจะทำร่วมกันก็คือความดี บุญกุศลทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา จะทำร่วมกัน นะให้มันได้เกิดคุณค่า นะให้มันรู้ว่าพี่น้องมา ท่านได้รับความสุขอาตมาต้องการอยากให้พี่น้องญาติธรรมมาได้รับความสุข ได้ มีความสุขในการนั่งสมาธิเดินจงกรมฟังธรรมสวดมนต์ อยากให้ได้บรรลุธรรม ถ้าท่านได้บรรลุธรรมโยมแม่ทั้งหลายที่มาได้บรรลุธรรมแม้พวกเราอยู่ตรงนี้ญาติโยมที่มาอยู่ประจำ ได้บรรลุธรรมแล้วมันจะมีคุณค่าเรา ไม่มีหรอกที่จะไปคิดร้ายพูดไม่ร้ายกับใคร ผมมีดอกที่นาบูดใส่กัน ไม่มีที่จะแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าพวกกูพวกมึงไม่มี แต่ถ้าพวกเรามีเนี่ยอย่าให้มี อันนี้พูดไว้เฉยๆไม่มีหรอกพวกนั่นพวกนี้ซุ่มนั่นซุ่มนี่ ซุ่มกูซุ่มมึง ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ว่ากิเลสเนี่ยเข้าหัวครูบาอาจารย์พูดนะไม่ได้เข้าเลย มันไม่ใช่ หน้าที่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ เรามาวัดแล้วมาแบ่งแยกกัน อิจฉาตาร้อนกันไม่มีต้องละกิเลสอย่างเดียวต้องทำหน้าที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนยังไงครูบาอาจารย์ท่านสอนยังไง ฟังแล้วฟัง ให้มัน ฟังแล้วมันให้มันเข้าใจให้มันฝังใจไว้ด้วยอย่าฟังหูซ้ายทะเลาะหูขวา อย่าให้มันเป็นเหมือน ซีซอให้ควายฟังไง หดน้ำให้ต่อมันเกิดเด้ พวกเราจะต้องเป็นผู้ไม่ใช่เป็นผู้ที่ ฟังอะไรไม่รู้เรื่องโมเมน ต้องฟังแล้วรู้เรื่องด้วย ถ้าฟังแล้วไม่รู้เรื่อง มันก็ไม่มีมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเรามาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไร ต้องเข้าใจว่าเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อ ชำระใจของเราไม่ให้มีกิเลสตัณหามาครอบงำไม่ให้มีความโกรธความโลภความหลงทิฏฐิมานะ ให้มีแต่ ความดีที่เต็มเปี่ยมไปด้วย คุณธรรมความเมตตามีพรหมวิหารความมีสติสมบูรณ์สมาธิปัญญา นะดูตัวเราพวกเราเนี่ยให้ดูเรา ต่างคนต่าง ปรารถนาดีลองแผ่เมตตาด้วยกันดิ หาประมาณไม่ได้ทุกลมหายใจเนี่ย แผ่เมตตาพรหมวิหารให้มากๆไม่มีหรอกมาว่าพื้นกัน อิจฉากันมาว่ากัน มันมีแต่เมตตาสงสารมีแต่ว่าโอ้เราจะตายจากกันแล้วมีแต่ มองเห็นความดีคนที่จิตดีจะมองแต่เรื่องดีๆ จะไม่มองเรื่องไม่ดี แต่เราไม่ไปสนใจเราจะไม่ได้ไปว่าใคร นะเราทำให้ได้มากของเราอย่าไปว่า สงสาร เมตตากัน วัดเนี่ยมันเป็นสถานที่จะมารักษาโรคของใจโรคของกายไปด้วยอยู่วัดอย่าลืมนะว่า โรคบางโรค ของกายพวกก็คอยรักษาไปด้วย อาศัยธรรมโอสถ โรคภัยไข้เจ็บบางครั้งอาศัยบุญเด้ สมาธิ รักษาได้นะโรคบางโรค อย่าลืมนะโรคของกาย นะ ให้ดีๆโรคภูมิแพ้โรค หอบหืดโรคอะไรวิบากกรรมบางทีมันค่อยๆทุเลาหาย แม้จะไม่หายแต่มันจะค่อยทุเลามันจะดีขึ้นมันจะไปเจอหมอดียาดี เวลาเรามีบุญนี่อีก เพราะนั้นยิ่งใจของเราก็ยิ่งจะหาย จากกิเลสตัณหาได้มากถ้าเรารู้ว่าการ มาทำความดีมานะรักษาศีลเจริญสมาธิเพื่อจะมาชำระใจอย่างเดียว ยังไม่รู้เป้าหมายแสดงว่ามันไม่ใช่ สวดมนต์ไหว้พระชอบอิจฉาคนอื่นมันก็ไม่นั่งสมาธิชอบคิดไม่ดีชอบว่ามันก็ดี ไม่ถูกทางแล้ว อันนี้อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจ อันนี้ฝากไว้ อาตมาจะได้ไปทำหน้าที่จะไปแสดงธรรม ให้อาจารย์ไตรพาธรรมวัดสวดมนต์สาธุ ไป